ใครๆก็ต้องรู้สึกแย่ไม่มีใครอยากให้คนอื่นมาว่าแบบหน้าตาเรา แบบหนูคิดว่าอันนี้ก็คือการบูลลี่ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะ มันรู้สึกเสีย self มากเลย
เอาเก็บมาคิดมันก็อาจจะเครียดหน่อยๆว่าแบบ เออทำไมเพื่อนเราต้องมา ถึงแบบถึงมาโพสต์ถึงเราอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ
การกลั่นแกล้งเนี่ยมันเข้าถึงได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะโลกของไซเบอร์ที่สามารถที่จะเข้าถึงเราได้ตลอดเวลา มันความรุนแรงมันก็เลยเกิดขึ้นตามความถี่ที่เกิดขึ้น ตามโอกาสที่มีมากขึ้น ความรู้สึกเนี่ยความเจ็บปวด หรือว่าอารมณ์ที่อ่อนไหวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมากกว่าผู้ใหญ่
ปัญหาของเขาก็คือบางครั้ง การใช้คำพูด ถึงบางครั้งไม่ไม่ได้เจตนาที่จะเป็นเจตนาดีอ่ะแต่ในคำพูดที่มันออกไปทางเฟซหรือทางกลุ่มไลน์เนี่ย บางครั้งมันทำให้มีปัญหากันทะเลาะกันก็มี
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าประเทศไทยเนี่ยมีกฎหมายใช้เยอะมากนะคะ แม้กระทั่งในเรื่องเดียวกันเนี่ยก็สามารถนำกฎหมายหลายๆฉบับมาปรับใช้ได้นะคะ แต่ไม่ตรงโจทย์ ดังนั้นเนี่ยการศึกษาเรื่องนี้หรือการยกร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการกลั่นแกล้งรังแกเด็กทางสื่อออนไลน์เนี่ยอาจจะมีความจำเป็นต้องบูรณาการกฎหมายหลายๆฉบับเข้าด้วยกัน ซึ่งจากผลการศึกษาเนี่ยก็พบว่าในประเทศสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยปัจจุบันก็ในส่วนของรัฐบาลกลางยังไม่มีกฎหมายที่ออกมาปกป้องคุ้มครองในเรื่องนี้โดยเฉพาะก็อยู่ในระหว่างผลักดันร่างพรบอยู่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากระบบกฎหมายของประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้แบ่งออกไปตามมลรัฐ เพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่ ยี่สิบสอง มลรัฐด้วยกันณเวลาที่อาจารย์ศึกษานะ แต่ว่าในส่วนของประเทศแคนาดาค่ะ ซึ่งเป็นอีกประเทศหนึ่งที่เราได้ศึกษาเปรียบเทียบกับประเทศไทยนะคะ ก็ได้มีพระราชบัญญัติที่ปกป้องเรื่องนี้ออกมาแล้ว ค่ะในส่วนของประเทศไทยนะคะ ต้องขออนุญาตเรียนก่อนว่าจากการศึกษาเนี่ยพบว่าเรามีกฎหมายที่เกี่ยวข้องและสามารถนำมาเชื่อมโยงใช้ในกรณีที่มีการกระทำผิดเกี่ยวกับการกลั่นแกล้งรังแกทางสื่อออนไลน์เนี่ยอยู่ สาม ฉบับด้วยกัน จริงๆตอนศึกษาเราก็ศึกษาหลายฉบับนะคะ แต่ว่าพบว่า สาม ฉบับเนี้ยสามารถนำมาปรับใช้ได้ใกล้เคียง แล้วก็ได้ได้มากที่สุด ซึ่งจริงๆแล้วถามว่ามากไหมก็ไม่มากนะคะ ฉบับแรกก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ฉบับที่สองคือพระราชบัญญัติ ความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมทั้งประมวลกฎหมายอาญานะคะ ในส่วนของกฎหมายที่ว่าด้วยเรื่องของการหมิ่นประมาทนะคะ ทั้ง สาม ฉบับนี้ในบางเคสถ้าหากว่าเกิดขึ้นเนี่ยก็สามารถที่จะนำมาปรับใช้ได้บ้าง ดังนั้นเนี่ยการศึกษาในเรื่องของการนำตัวบทกฎหมายของสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีอยู่ ยี่สิบสอง มลรัฐด้วยกัน รวมทั้งตัวพระราชบัญญัติของแคนาดานะคะ ที่ปกป้องเรื่องนี้เนี่ยสามารถนำมาปรับใช้ได้บางส่วนแต่ ในความเห็นของทีมงานที่วิจัยเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่ากฎหมายทั้งฉบับเนี่ยจะสามารถนำมาใช้กับบริบทของประเทศไทยได้อย่างเหมาะสม
ของพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยหนึ่งแหละเราแจ้งที่หน้าเสาธงเลย ว่าการที่เราไป ใส่ร้ายป้ายสีหรือโพสต์ข้อความที่มัน คนอื่นเสียหายอ่ะเราจะมีโทษยังไงโทษปรับโทษจำคุก นอกจากนี้แล้วเราก็ยังเชิญวิทยากรที่ มีความรู้ในเรื่องของเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์มาให้ความรู้กับนักเรียน คือถามว่าเราปรับตัวไหมเราปรับตัวอยู่ตลอด ในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยเราก็อาจจะไม่ทันนักเรียน แต่บางครั้งเราก็เรียนรู้กับนักเรียนไปด้วย
ทุกสิ่งบนโลกออนไลน์อ่ะมันไม่ มัน ไม่มีความที่แบบจะน่าเชื่อถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไป คือมันต้องอยู่ที่ตัวเราด้วยค่ะ ถ้าสมมติว่าเขาว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วตัวเราเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า คือถามตัวเราก่อน ตัวเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆซะหน่อย ทำไมต้องไปรับแบบ ไปแคร์คนอื่นขนาดนั้นด้วย คือแคร์ตัวเราให้มากกว่าดีกว่า
ความคิดเห็นเนี่ยระหว่างคำว่าอิสรภาพกับการละเมิดสิทธิผู้อื่น มันมันใกล้กันนิดเดียวเองบางคนแต่คนบางคนไม่ทราบว่าสิ่งที่เราทำนั้นน่ะคือคืออิสรภาพทางความคิดของเราหรือการทำร้ายคนอื่น